บทที่ 603 ตรงกลางล้อมรอบด้วยภูเขามีทะเลสาบขนาดใหญ่ น้ำในทะเลสาบมีสีเลือดราวกับว่าทำมาจากเลือดที่ไหลมารวมกัน มีเสาขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นในทะเลสาบ เสานี้ดูเหมือนจะค้ำจุนท้องฟ้าและโลก มันเป็นสีดำสนิทและมีสายฟ้าผ่าว่ายอยู่บนนั้น มันน่าตกใจและมีบรรยากาศของความผันผวนในสมัยโบราณ ดูเหมือนว่ามันมีอยู่มานับไม่ถ้วนและมีประวัติศาสตร์มายาวนาน ที่ด้านบนของเสานี้มันสามารถเห็นโซ่หนาซึ่งสลักด้วยเครื่องหมายการก่อตัว ปล่อยความผันผวนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง และสิ่งที่ถูกโซ่เหล็กล็อกไว้ก็คืองูกระดูกขนาดใหญ่ ลำตัวของงูกระดูกนี้มีความยาวมาก โดยมีเสาเป็นศูนย์กลางและมีวงกลมล้อมรอบกลายเป็นภูเขาที่นี่โดยมีวงกลมด้านในสุดล้อมรอบทะเลสาบ มันใหญ่มากจนทำให้จิตใจสั่นไหว ตำแหน่งของหัวงูอยู่บนเสาขนาดใหญ่และดูเหมือนภูเขาห้อยลงมาจากด้านหนึ่ง หัวงูดุร้ายไม่มีเนื้อและเลือดเหลือเพียงกระดูกสีดำดูเหมือนก่อนตายมันไม่ยอมตายง่ายๆ จะเห็นได้ว่าฟันซี่ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าขวามีคราบเลือดแห้งสีทองติดอยู่ และมันเป็นร่องรอยของเลือดสีทองที่เปล่งรัศมีที่สั่นสะเทือนสวรรค์และโลก ออร่านี้ยิ่งครอบงำและสูงส่งมากขึ้น มากพอที่จะทำให้ทุกคนที่เห็นรู้สึกใจเต้นและไม่มั่นคง ทุกอย่างคล้ายกับสิ่งที่สลักไว้บนจิตรกรรมฝาผนังมาก ความแตกต่างก็คือความรู้สึกที่เกิดจากการได้เห็นด้วยตาของตัวเองนั้นดีกว่าการดูภาพจิตรกรรมฝาผนังเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเล็บและการบีบบังคับที่ยังคงมีอยู่หลังจากการตายของงูกระดูกทำให้ใบหน้าของสวีชิงและทั้งสามคนเปลี่ยนไปและหัวใจของพวกเขาก็เต้นเร็วขึ้น ดวงตาของหัวหน้าเบิกกว้างยิ่งขึ้นไปอีก โดยจ้องมองตรงไปที่หัวของงูซึ่งฟันนั้นเปื้อนไปด้วยเลือดแห้งสีทอง และเขาก็หายใจแรง ฉันโง่มากทำไมฉันถึงสนใจสมบัติข้างนอกอยู่เสมอล่ะ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ในพันธมิตร อาจเป็นเลือดของจักรพรรดิโบราณซวนโย สวีชิงไม่ได้ให้ความสนใจกับฟันเขาเหลือบมองมันหลังจากผ่านทั้งสี่ทิศแล้วสิ่งสำคัญที่ต้องสัมผัสคือพลังวิญญาณอันมั่งคั่งที่มีอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พลังวิญญาณนี้แข็งแกร่งมากจนดูเหมือนว่าจะกลายเป็นทะเลแห่งวิญญาณทำให้พระสูตรกลืนวิญญาณในร่างกายของสวีชิงเริ่มปฏิบัติการด้วยตัวมันเองโดยดึงพลังวิญญาณทุกร่องรอยเข้าสู่ร่างกายของเขา นี่คือสถานที่แห่งการสร้างสรรค์ที่จะเปิดรูรับแสง หัวใจของสวีชิงเต้นแรงแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเขากลับมองไปรอบๆกลางอากาศและสังเกตต่อไป ประเด็นสำคัญคือผู้ฝึกฝนที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่มีเพียงพวกเขาสามคนที่นี่ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นสาวกของนิกายซวนโยหรือผู้คนจากนิกายอื่นก็มีคนที่ใช้จ่ายหินอาถรรพ์เพื่อมาฝึกฝนที่นี่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนิกายซวนโยพวกเขาไม่สามารถตั้งราคาได้ในราคาเดียวกับสาวกของนิกายภายนอกเห็นได้ชัดว่ามีวิธีการรับคุณสมบัติในการเข้าร่วมมากขึ้น ดังนั้นสวีชิงจึงเหลือบมองคนหลายสิบคนที่นี่และส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์ของนิกายซวนโย คนเหล่านี้ล้วนฝึกฝนโดยนั่งสมาธิ และสวีชิงเห็นว่าพวกเขาส่วนใหญ่อยู่บนวงกลมรอบนอกสุดของภูเขาที่เกิดจากงูกระดูก และมีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ใกล้กับแกนกลาง สิ่งนี้ทำให้สวีชิงนึกถึงโทเค็นที่ปรมาจารย์จื่อซวนมอบให้ แน่นอนว่ายิ่งใกล้กับแก่นของการฝึกฝนที่นี่มากเท่าไรพลังวิญญาณก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น อย่างไรก็ตามสวีชิงวัดผลและตระหนักได้ว่าแม้ว่าเขาจะเจาะลึกลงไป เขาจะไม่สามารถเปิดรูรับแสงทั้ง10แห่งได้ภายใน3วัน ถ้าเขาต้องการเปิดรูรับแสงทั้ง10ช่อง เขาจะต้องอยู่ที่นี่เป็นเวลาอย่างน้อย1เดือน นอกจากนี้หากพลังวิญญาณที่ต้องใช้ในการเปิดรูรับแสงที่ตามมาเพิ่มขึ้นทีละน้อย1เดือนอาจไม่เพียงพอ หินอาถรรพ์มีไม่มากนัก สวีชิงหันไปมองอู่เจี้ยนวู่หัวหน้าก็หายใจเข้าเช่นกันและสายตาของเขาก็ตกลงไปที่อู่เจี้ยนวู่อย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนสามารถบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าอู่เจี้ยนวู่จะกระตุ้นงูปีศาจตัวนี้ได้มากเพียงใด ในขณะนี้อู่เจี้ยนวู่กำลังตัวสั่น ตั้งแต่วินาทีที่เขาเดินออกจากวังวนและก้าวมาที่นี่ เขาก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของเขาเผยให้เห็นแสงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จ้องมองตรงไปที่เสาตะปูขนาดใหญ่ บนนั้นมีบทกวีสลักอยู่ สวีชิงเคยสังเกตมาก่อนว่ามันแตกต่างเล็กน้อยจากสิ่งที่แกะสลักไว้บนฝาผนัง แต่เขาไม่ได้ใส่ใจกับมันแต่ในสายตาของอู่เจี้ยนวู่นี่คือที่มาของความปรารถนาของเขา สวีชิงและหัวหน้าไม่จำเป็นต้องเร่งเร้าเขา เขาค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศในขณะที่ตัวสั่น มองดูบทกวีในระยะไกลและพึมพำ ตะปูบนท้องฟ้าปราบปีศาจงูและเลือดของจักรพรรดิก็ขัดเกลาจักรวาล สวีชิงและหัวหน้ามีสมาธิอย่างมากและสัมผัสได้ถึงสภาพแวดล้อมของพวกเขาในทันที แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ มันไม่ได้ผล สวีชิงถอนหายใจอย่างลับๆ เขารู้สึกว่าเขาและหัวหน้าคิดเหมือนกันทำยังไงอู่เจี้ยนวู่ถึงจะสามารถดึงดูดความสนใจของวิญญาณงูได้ แม้ว่าวิญญาณงูนี้จะหลับไหลมานับไม่ถ้วนแล้วก็ตาม ทำยังไงถึงจะถูกกระตุ้นได้แบบง่ายๆ แต่เห็นได้ชัดว่าหัวหน้าไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ เขาจ้องมองไปที่อู่เจี้ยนวู่ที่กำลังตัวสั่นอยู่กลางอากาศขณะดื่มด่ำกับบทกวีของจักรพรรดิโบราณซวนโย และทันใดนั้นก็พูดขึ้น เสี่ยวเจี้ยนนายลองนึกภาพในใจของนายซิว่าจักรพรรดิโบราณซวนโยผู้ยิ่งใหญ่สวมเสื้อคลุมของจักรพรรดิและมงกุฎของจักรพรรดิโดยมีร่มเก้าชั้นอยู่เหนือศีรษะของเขาและมีแสงนับพันสายไหลทั่วร่างกายของเขามาจากทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดในขณะนี้เขาก้าวลงไปในที่ลุ่มของทะเลและอีกก้าวก็ตกลงไปในทะเลเพื่อก่อตัวเป็นรูปร่างและนายก็คุกเข่าลงให้เขา ทันทีที่หัวหน้าพูดร่างกายของอู่เจี้ยนวู่ก็สั่นอย่างรุนแรงจากนั้นก็พูดต่อ เขา939และมาถึงทวีปหวังกู่ในเวลานั้นสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ถูกเรียกว่าหญิงหวงโจวแต่มันถูกควบคุมโดยงูปีศาจเผ่าพันธุ์เล็กๆนับไม่ถ้วนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราถูกมันเลี้ยงดูมาเป็นอาหารเลือด เมื่อเห็นสิ่งนี้จักรพรรดิโบราณก็โกรธมากสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คืองูทะเลตัวเล็กๆนี้กัดขาของจักรพรรดิโบราณจริงๆซะอย่างนั้น เมื่อหัวหน้าพูดสิ่งนี้อู่เจี้ยนวู่ก็หายใจถี่อย่างรวดเร็วและภาพนี้ก็ก่อตัวขึ้นในจิตใจของเขาแล้ว จักรพรรดิโบราณก้มศีรษะลงอย่างดูถูก โบกมือและขัดเกลาธาตุทั้งห้าให้เป็นตะปูบนท้องฟ้า และปราบงูปีศาจที่นี่โดยตรงก่อนจากไปเขาเขียนบทกวี อู่เจี้ยนวู่นายเคยเห็นฉากนี้ไหม การหายใจของอู่เจี้ยนวู่เร็วขึ้นกว่าที่เคยและร่างกายของเขาก็สั่นเทามากขึ้นเรื่อยๆในภาพที่เกิดขึ้นในใจของเขาการปรากฏตัวของจักรพรรดิโบราณที่เดินจากทะเลค่อยๆกลายมาเป็นเขาเอง แม้ในขณะนี้อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว อันที่จริงสิ่งที่โปรดปรานของอู่เจี้ยนวู่คือการเลียนแบบจักรพรรดิโบราณซวนโย เขาเลียนแบบอีกฝ่ายมานานมแล้ว โดยเลียนแบบจักรพรรดิโบราณจนถึงแก่นแท้ ราวกับคนทรงเจ้าที่เลียนแบบบุคคลที่เขาศรัทธา เมื่อเลียนแบบนานวันเข้าจิตสำนึกของเขาก็เข้าใจว่าตัวเองคือบุคคลนั้น ทำให้การกระทำคำพูดเหมือนบุคคลนั้นโดยตรงโดยที่ไม่มีเจ้าที่ไหนมาเข้าสิงหรอก มันคือจิตของตนเองทั้งนั้นไม่งั้นมันจะมีร่างทรงโดเรมอนเหรอ และอู่เจี้ยนวู่ก็ไม่มีข้อยกเว้น ในขณะนี้ภายใต้คำอธิบายของหัวหน้าเขาเลียนแบบจักรพรรดิซวนโหยโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าของเขามืดมนสีหน้าของเขาเคร่งขรึมและดวงตาของเขาก็แสดงความดูถูก เขายืนอยู่กลางอากาศโบกแขนเสื้อเบาๆและพูดเบาๆ มันเป็นแค่งูตัวเล็กๆที่กัดฉันแกอาจฟันหักและตกลงไปแทงลำไส้ของแกได้ ทันทีที่เขาพูดเช่นนั้นสถานที่นั้นก็คำรามขึ้นและดูเหมือนว่าจะมีเสียงคำรามแผ่วเบาเมื่อพันปีก่อนด้วยความเกลียดชัง ความดุร้ายและความบ้าคลั่งก็สะท้อนไปทุกทิศทางจนทำให้จิตใจผู้คนต้องตกตะลึง ในเวลาเดียวกันในพื้นที่ต้องห้ามของนิกายดาบหลิงอวินแห่งพันธมิตร8นิกาย ยังมีเสียงคำรามที่แพร่กระจายไปทั่วถ้ำต้องห้าม ด้วยความโหยหาและความเกลียดชังอย่างท่วมท้น สวีชิงฉันอยากจะขอบคุณแกมากถ้าแกไม่ให้ฉันอยู่ระหว่างความเป็นและความตายตลอดเวลาและทรมานฉันมาจนถึงทุกวันนี้ ฉันซูเฉิงอวินคงไม่สามารถเปิดรูรับแสงที่121ได้ 555 เร็วเข้าเร็วกว่านี้อีก เสียงคำรามดังก้องในสายเลือดของถ้ำซูเฉิงอวินที่มีลักษณะคล้ายโครงกระดูก ซึ่งเดิมทีเป็นโครงกระดูกรีบวิ่งออกมาจากด้านในและขึ้นไปกลางอากาศ เลือดจำนวนมากไหลออกจากร่างกายของเขา เผยให้เห็นร่างกายที่แข็งแกร่งและรูปลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ภายใต้ผมสีแดงของเขา อย่างไรก็ตามดวงตาขวาของเขากลายเป็นสีดำสนิทอย่างถาวร และถูกแทนที่ด้วยอีกาสีทองที่ซ่อนอยู่ภายในลึกซึ่งบุคคลภายนอกไม่สามารถตรวจพบได้ อีกาทองคำตัวนี้ให้พลังอันน่าอัศจรรย์แก่เขาซึ่งใช้ในการชดเชยพิษในร่างกายของเขา ทันทีที่บรรลุความสมดุลซูเฉิงอวินก็ค้นพบรูรับแสงระหว่างชีวิตและความตายช่องที่121และเปิดมันออกเพื่อสร้าง ไฟแห่งชีวิต5ไฟทันที บทที่604 ไฟชีวิตทั้ง5เผาไหม้ในร่างกายของซูเฉิงอวิน ซึ่งทำเอาราวกับโลกแตกเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในร่างกายของเขากลายเป็นทะเลเพลิง มันน่าตกใจและพลังการต่อสู้ของเขาก็น่าประหลาดใจ ข้างๆเขาผู้ฝึกฝนวิญญาณแรกเริ่มทั้ง8คนจากสำนักดาบหลิงอวินกำลังหลับตานั่งสมาธิ ในช่วงเวลานี้พวกเขาใช้เวลาทั้งหมดเพื่อช่วยซูเฉิงอวินปราบปรามพิษ พิษนั้นพิเศษมากจนพวกเขากลัวมันมาก แม้แต่บรรพบุรุษหลิงอวินก็ดูเหนื่อยล้าแต่เขาใช้พลังงานไปมากเพื่อปลูกฝังอีกาทองคำของผู้นำพันธมิตรไว้ในร่างของหลานชาย ในขณะนี้เมื่อเห็นหลานชายของเขาฟื้นตัว เขาก็ดูโล่งใจ เฉิงเอ๋อนายจะทำอย่างไรต่อไป ก้าวเข้าสู่แกนทองคำ คุณปู่ผมอยากจะท้าทายสวีชิงผมต้องทวงคืนสิ่งที่สูญเสียไปด้วยมือของผมเอง ซูเฉิงอวินลอยอยู่ในอากาศหลับตาแล้วเปิดขึ้นหลังจากนั้นครู่หนึ่ง จึงพูดอย่างใจเย็น ด้วยอีกาทองคำของผู้นำพันธมิตรที่นี่ ผมไม่กลัวพิษของสวีชิงยิ่งไปกว่านั้นอีกาทองคำของผู้นำพันธมิตรยังให้โอกาสชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวแก่ผมอีกด้วย ทำให้ผมมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมท้ายที่สุดแล้วแม้จะเป็นพันธมิตรจะให้ทำยังไงได้ ไม่งั้นผู้นำก็ปล่อยให้ผมตายแบบนี้เถอะ เฉิงเอ๋อสิ่งนี้ก็เป็นการกระทำที่ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน บรรพบุรุษหลิงอวินเงียบและถอนหายใจหลังจากนั้นไม่นาน ผมแค่หลงรักร่างกายของผมนี้แล้ว แต่นั่นไม่สำคัญที่ผมยังขอให้ปู่ของผมประทับตราในร่างกายเพื่อผนึกรูรับแสงทั้งหมดของผมเพื่อไม่ให้ดับลง สวีชิงฉันไม่มีความชั่วร้ายสองอย่างนี้ ด้วยลูกไฟแห่งชีวิต3ลูกแม้จะมีตะเกียงชีวิต2ดวงฉันมั่นใจว่าจะฆ่าเขา ความเจ็บปวดที่ผมต้องแบกรับนั้นต้องรู้สึกหลายครั้งแต่มันจบแล้ว ในไม่ช้าจดหมายท้าทายก็มาจากสำนักดาบหลิงอวิน ส่งไปยังเจ็ดเนตรโลหิต ซูเฉิงอวินต้องการท้าทายสวีชิงและต่อสู้จนตาย ทันทีที่มีการประกาศสงครามม่านตาทั้ง7ก็สั่นไหวและพันธมิตรทั้ง8สำนักก็กลายเป็นที่ฮือฮาในทันที สวีชิงซึ่งอยู่ในสถานที่สร้างสำนักซวนโยไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องภายนอกในขณะนี้เขาเบิกตากว้างและมองไปที่อู่เจี้ยนกลางอากาศและเห็นฉากที่น่าตกใจในทุกทิศทางหลังจากนั้นเขาท่องบทกวี จิตใจของสวีชิงปลุกเร้าคลื่นลูกใหญ่และหัวหน้าก็สูดลมหายใจด้วยเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จจริงๆวิญญาณของงูโบราณตื่นขึ้นเล็กน้อยจริงๆแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยแต่สีของโลกก็เปลี่ยนไปลมและเมฆก็ถอยกลับและพลังวิญญาณที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดหลายครั้งในขณะนี้ การแสดงออกของเหล่าสาวกที่ฝึกฝนอยู่รอบตัวก็เปลี่ยนไปอย่างมากพวกเขาลืมตาขึ้นมาทีละคนและมองไปรอบๆด้วยความตกใจพลังวิญญาณที่นี่ ฉากนี้ทำให้หัวใจของพวกเขาตกตะลึงแต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะไม่หยุดมันแต่จะทำรีบเร็วขึ้น เช่นเดียวกับสวีชิงเขาไม่กล้าเข้าไปใกล้ส่วนลึกทันทีเขานั่งขัดสมาธิและดูดซับพลังวิญญาณด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเช่นเดียวกับหัวหน้าที่มีดวงตาเต็มไปด้วยแสงอันไม่มีที่สิ้นสุดและเขาก็ตะโกนดังๆจักรพรรดิของฉันแข็งแกร่งจักรพรรดิของฉันกำลังครอบงำอู่เจี้ยนวู่ซึ่งอยู่กลางอากาศได้เข้าสู่ละครเรื่องนี้อย่างสมบูรณ์และยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจมากขึ้นหลังจากได้ยินสิ่งนี้ เขาวางมือไว้ด้านหลังยื่นหน้าอกออกมามองดูกะโหลกงูปีศาจบนทะเลสาบด้วยความรังเกียจและพูดอย่างใจเย็น สวรรค์และโลกมืดมนและแห้งแล้งเท่าที่ฉันจะทำได้แต่งูปีศาจตัวน้อยทำไม่ได้จริงๆ ขณะที่เสียงของอู่เจี้ยนวู่ดังก้องก็ได้ยินเสียงคำรามที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมฉีกท้องฟ้าเหมือนไม่เคยมีมาก่อนในดินแดนแห่งการสร้างสรรค์แห่งนี้ ภูเขาโดยรอบสั่นสะเทือนในขณะนี้ ฉันปราบปรามคุณมาเป็นเวลาแสนปีมันน่าเสียดายที่ต้องสูญเสียร่างกายของฉัน อู่เจี้ยนวู่โบกมือเสียงของเขาดังขึ้นและอารมณ์ของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นถึงขีดสุดของชีวิต แม้แต่หัวงูบนเสาก็ยังสั่นเล็กน้อยและพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนหลายสิบเท่าก็ระเบิดออกมาทันที ตูม เมื่อเห็นสิ่งนี้สวีชิงก็กังวลทันใดว่าวิญญาณของงูปีศาจจะตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากนั้นจึงรีบกลืนอึกใหญ่ไปในคำเดียว แล้วมองไป หัวหน้ายังหายใจเข้าเขาชั่งน้ำหนักในใจอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกว่าถ้างูปีศาจตื่นขึ้นมาจริงๆอู่เจี้ยนวู่คงจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ตายไปอย่างรวดเร็วก่อนคนอื่นๆ